สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องใจระเบิด Official ครับ บรรยากาศช่วงบ่าย 3ครับ ตอนนี้ เวทีตั้งหรือยังเดี๋ยวเราไปชมกัน วันนี้แสดงทุ่มหนึ่งครับ จะทันหรือเปล่า โอ้ กำลังลงเหล็กครับ อ่า อ่า
ต้องเจออย่างนี้สิพ่อ
อ่าทำอะไรกันอยู่นะฮะ รู้ไหมหิวข้าวอ่ะ ฮะนอนเย็น กำลังจะตั้งเวทีนะครับ 15.30
กินนมกินผู้สาว
มากินแล้ว สาวได้อีก
แค่นั้นเลย
ตัวจักบาท
เอาก็เปิงบ้านเปิงบ้าน
เออเปิงไผเปิงมัน
โอ้ไม่ไหวใช่ไหม เสียงานเสียการใช่ไหม โอ้ พ่อดีนะดีนะเนี่ยดีนะ เห็นหลานเขาบอกว่าไหมเผ็ดอะไรนะ เผ็ดแจบแจดีนะไม่มีแต่อ่ะ พอเลยบ้างพอเลยยี่เนาะ เลยบ้าง
จักแล้วบ่แม่นยูทูบเบอร์เนาะ
ขาดคู่ขาดคู่ถามเจ้าแล้วเนาะ
โอ้
วัดวัดวัดจะมีกูวะ
โอ้ ยิ่งค่ำยิ่งคึกคืนครับ เสร็จเสร็จ จัดการเลยพูดอ่ะ ฝนตา ฝนตามาแม่น ฝนตามาแม่นหม่องน้องใหม่เมืองชุมแพ
มืออื่นเขาไปไหนนี่
เมืองเขาคลอง 8คลองอิหยังนี่ล่ะ ไปตั้งเวที
โอ้ถ่ายหนังจิ
แม่น เสร็จบ่าย 2ทันอยู่ดอกเนาะ
กินได้เลยฟรี เผ็ดดีๆยอมรับเลยแสบท้องเลยมากินแล้ว
อิหยัง
นี่ ช่องทางสามเที่ยวพุ่นแสบท้อง นี่นะครับผู้ใดอยากยกขาชูมือเขาเป็นคนไหวนะครับ เห็นปะ เห็นไหมกันวะ ฮะ เป็นคนไหวเป็นยกขานะครับอยากใครอยากยกขา
คือเว้าดีแท้
ฮะ ใครอยากยกขาทุกวันนะเป็นคนไวนะครับ ยกขึ้นยกลงเนี่ย
ขาหน่อยขาใหญ่ มีแต่ขาเลี้ยว
เท้าก็ยก เย็นก็ยกนะครับเห็นเท้ามาก็ได้ยกขานะ
สุดยอดครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
ยกเท้ายกแรกเลยยกแรกเลยยกขาไม่เป็นควันไหวอ่ะพี่น้อง
มีแต่ขางามๆเลย
ขา
บ่าย 3นะครับ ตอนนี้ บ่าย 3 5 นาทีครับ ตั้งเวทีแล้วนะครับผม เมื่อแรงเมื่อวานกันแล้วพี่น้องงานฟรีนะครับ
คนเบิ่งเป็นล้านเห็นไหม
ยาวนอนไสอ่ะ ยาวอยู่ไส
พูดนะ
อยู่กับไผ
ไอ้แซม
อ๋อ ไม่สบายเหรอ
เพิ่งลงมาจากรถ
นึกว่าไม่สบาย อลังการยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน อลังการแน่นอน คืนนี้ คืนนี้ แฟนไปไหนอ่ะ
นอนอยู่บนรถอยู่
แฟนนอนอยู่บนรถ ไปเช่าห้องแอร์ให้แฟนนอนมันนอนอะไรอย่างนี้ ไปหาห้องแอร์ให้เขานอน เบิกทำไมให้ก็พาเข้าไปสิ
อย่างนั้นพ่อก็พาเขาไปเลยสิ
แน่นอนไม่ต้องบอก
เออ
แน่นอน
เอาสิ
โอ้ กับข้าวครับกับข้าว สุดยอด
ยำทะเล
สุดยอดเลย กับข้าวเที่ยง
เราเรียกเขาเที่ยงแล้ว
กับข้าวเที่ยงสุดยอดเลย
อย่ามาเล่นกับระบบ แล้วระบบจะรวน จะรวน เหล้าขวดละ80 90ซื้อได้ข้าวเวลาเดียวทำเป็นโวยวาย
ก็ไม่รู้อ่ะฉันจะกินข้าวเที่ยง
ประชุมจนปากถึงหูแล้ว
อ๋อเหรอไม่รู้ฉันจะกินข้าวเที่ยง <laughs> อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับผม